ไปนอช่วงหลังๆเราก็หลายคนก็จะบอกว่าเราเป็นลูกรักช่องละเป็นไงเรา
ครับ อุ้ย ลูกรักเหรอไม่ใช่นะไม่ขนาดนั้นเรามี ไม่มีลูกรักหรอกผมว่า
อืมอืมอืม
เราไม่ใช่ขนาดนั้นช่วงนี้ผมรู้สึกว่าช่องเขา โฟกัสทุกคนแหละแต่ว่าผมรู้สึกว่าช่วงนี้เด็กใหม่ๆในช่องค่อนข้างมาแรงมากๆอะไรเงี้ยน้องๆ Across the Sky อะไรเงี้ยผมว่าเขาเก่งกันมากๆ
ก่อนหน้านี้บทบาทของเราทำให้คนรู้จักเราเยอะเยอะขึ้นยอด follow เราเยอะขึ้นเราคิดเห็นยังไงบ้างครับมีความรู้สึกไงบ้าง
เอ่อก็ก็รู้สึกเหมือนเป็นเหมือนเป็นกำไรมากกว่าผมผมรู้สึกว่าจริงๆช่วงที่เราทำงานละครมาตลอดเวลา หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี้ยเราเราก็หวังเลยว่าวันหนึ่งจะเป็นอย่างนี้แต่เราทำมาเรื่อยจนแบบเราไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรกับตรงนี้แล้วเราแค่คิดว่าทำให้งานละครงานรวมๆมันออกมาดีก็พอแต่พอพอเรื่องใต้หล้าบทฮิรันมันเป็นที่พูดถึงมากๆแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะขึ้นมากๆแล้วก็เหมือนเป็นกำไรจริงๆเรารู้สึกว่าโอเคก็เป็น feedback ที่ดีเราก็หายเหนื่อยได้อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมจริงๆก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเรายังเล่นหินเอ้ยยังเล่นแข็งอยู่ช่วงหลังๆมันมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยมีมีกระแส
ครับ ก็ก็เพิ่มขึ้นมากจริงๆผมเล่นแบบจัดว่าแย่ช่วงแรกๆ สามสี่ เรื่องแรกนี่คือแทบดูไม่ได้เลยแต่ว่าหลังๆมาเราก็ พยายามดูดูงานตัวเองในทีวีครับดูตอนที่มันออกออกอากาศมาแล้วว่ามันตรงไหนมันดีแล้วตรงไหนมันยังไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับผมค่อนข้างโชคดีที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงเก่งๆตลอดอะไรเงี้ยเราก็พยายามเรียนรู้จากเขาอันไหนเขาทำได้ดีเราก็ลอกเขามาแบบอย่างนี้ไปเรื่อย
อย่าง อย่างวันนี้เราเปิดผังช่องวัน
ครับ
เรา เล่นละครเรื่องอะไรบ้างครับ
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ใช่ครับแต่การที่มาเปิดผังวันนี้
เอ่อ อ๋อวันนี้มีแค่ดวงใจจอมกระบี่ครับผมมีแค่ละครเรื่องนี้
อืมก็คือเป็นพระเอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ่าอยากจะฝากถึงอะไรกับคนดูที่อยากจะรอติดตามชมหนังเราบ้างครับ
ก็อยากจะฝากละครเรื่องนี้ไว้มากๆครับดวงใจจอมกระบี่เพราะว่าเป็นละครเป็นเป็นเป็นพล็อตที่ผมมั่นใจว่าไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนไม่เหมือนช่องไหนแล้วก็ไม่เหมือนที่ไหนที่เคยทำมาก่อนเป็นละครจอมยุทธกำลังภายในที่ไม่เคยมีมาก่อนผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันก็อยากจะฝากมันเป็น romantic comedy fantasy ผมค่อนข้างใหม่กับแนว romantic comedy มากๆเพราะผมเจอแต่ดราม่ามาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็เต็มที่กับมันมากๆแล้วก็สนุกมากๆนักแสดงพวกเราทุกคนตอนทำงานสนุกมากๆผมก็เชื่อว่าคนดูตอนได้ดูก็สนุกเหมือนกันครับผม